สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ชาชาแนลนะครับ อยู่ที่ไร่ป้านะครับ มีบ่อนะครับ
ปลาเนี่ยจับหวานนี่
นี่ บ่อปลานะครับ บ่อก็ จะเริ่มแห้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เข้าเดือนเมษานะครับ น้ำไม่ค่อยมีนะครับ สูบน้ำนะครับ แกจะสูบน้ำอ่านี่ครับปลูกนี่ครับหอม นี่เป็นสวนเลยครับ นี่หอมต้นหอมครับ ล่องยาวไปเลยเด้อนี่ต้นแคดอกแคนี่มะม่วงนี่เป็นไงล่ะมะม่วง ดกมาก นี่ไม่มีสารพิษครับนี่มะม่วง นี่
สุกแล้วอกลองเริ่มสุกแล้วเนี่ย
นู่นน่ะยังดกเนาะป้าเนาะ
เออเนี่ยเริ่มสุกแล้วเนี่ยหล่นสาม้ลูกหวานเนี่ยเนี่ย
โอ เนาะมะม่วง
เออเนี่ยหล่นหล่นสุกเนี่ย
โอ
เนี่ยดูไปไหนมันห้ล่นของมันเองเด้เนี่ย เออไปเดี๋ยวไปเอาหน่อไม้ก่อน
แกบอกว่าหน่อไม้ออกนะครับแกเลยอยากให้ เอาหน่อไม้ไป แกงให้กินนะครับผม นานๆที่ได้มานะครับ สงกรานต์ คือ คือได้เสืองามแท้
นี่นี่ ไอ้พดเอาไอ้เหมียวซื้อไว้เด้น่ะนายเออ
แน่ เสืองามแท้
ซื้อไว้ตั้งสี่ตัวไว้ไอ้เหมียวน่ะใช่ไอ้เหมียวน่ะ <laughs> เพราะดอกก็แล้วก็พอ ลุงมึงใส่ไปตัวหนึ่ง
เนาะ
ก็ก็เนี่ย เออไป ไปถ่ายหน่อไม้ ก็เนี่ยดูหุ่นอ่ะดูหน่วยใหญ่นายมึงดู
โอ้อันนี้ม่วงอะไรป้า
อุ้ยเนี่ยสามต้นเด้อนาย เนี่ยมะม่วงอะไรโน้เหนียวหน่วยใหญ่น่ะ
โอ
นี่ยังไม่ทันเข่าฟักเลยนาย
้
เนี่ยมึงก็เนี่ยนี่ใส่นี่นายอันนี้เฮ้ย
โอ้โทษโทษ
เนี่ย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 ดู
โอ้ มันเริ่มเทิมเลยครับ
เออ อันนี้ อันนี้
ใช่น้ำดอกไม้ไหมเฮ้ยป้าลูกมันใหญ่แท้
เออไม่ใช่น้ำดอกไม้
เนี่ย
อันนี้อันนี้สามฤดู
เนี่ยลูกมันยังใหญ่เลยอะ
อันนู้นเขียวเสวย
โอ
เออ้นี่เนี่ยสามฤดูอันนี้
แกก็ปลูกเยอะจนแกตามจำจำไม่ได้นะครับ
เนี่ย อันนี้สามฤดู เออแค่นั้นแหละกูไม่ได้เคยหวงเนาะ อันนู้นน่ะมีตลอด
น่ะ
รับมาไม้ก่อน
ฝรั่งก็มีครับมะมะนาว แกแกแกปลูกเยอะแกจำไม่ได้ว่า
น่ะดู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 หน่วยนาย
อันไหนเป็นอันไหน
ดูหน่วยยกน่ะ
คุณเนาะ
น่ะมึงไปเออไปถ่ายตรงนั้นไปไหนน่ะน่ะดูหน่วยจนพวง
โอ้โทษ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 
สามฤดูนี่ก่อนน่ะสามฤดูแล้วเนี่ย
นี่ครับ สามฤดูครับมะม่วงสามฤดู
เออนั่นน่ะ
โอ
<laughs>
้
ดูหน่วยเพื่อ
แบบธรรมชาติเลยนะครับนี่
ขนาดว่ายาก็ไม่เคยใส่ปุ๋ยก็ไม่เคยใส่เลยเนี่ย
นั่น ดินมันดีครับผมดินดีนะครับ
อืม
นี่
เนี่ยนี่ก็ไผ่มัน
ดกมากดินดีนะครับนี่
มันนั่นอนอ
โอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอด
มาซักมาหนอมาทายหนอเนี่ย
ไป
ป้าก็ไม่เข้าสไตล์มาขามแค่ก็ไม่สวยด้วย
นี่ไอเงินไอทอง
ทำก็โมผมไม่ได้กินกันกิโลละห้าสิบ
ไปครับ สไตล์บ้านบ้าน
เออเนี่ยหน่อไม้
อยู่ง่ายกินง่ายสไตล์บ้านบ้านครับนี่เป็นไงล่ะหน่อไม้แกบอกว่า
เอามา เนี่ยหน่อไม้
แกจะโชว์ของดีวันนี้
เดี๋ยวซักหน่อย
นี่
ซักอืม
นี่มัน พูดถึงมันยังไม่ถึง
เนี่ยเนี่ยหน่อ
ฤดูกาลที่มันจะออกนะครับ
เนี่ยนายโดโหนเนี่ยหน่อยาว
นี่ โอ้นี่
นี่มาถ่ายหน่อยาวนี่
นี่หน่อ
เนี่ย นี่หน่อนี่เนี่ยสามหน่อกอเดียวนี่
โอ้โห
ก็นี่นี่เนี่ยดูหน่อมันโกมขึ้นเนี่ยดูหน่อนายหุ่นน่ะ
นั่นนะครับ
หุ่นน่ะหุ่นน่ะเห็นไหมล่ะหุ่นน่ะหุ่นน่ะหุ่นน่ะ
สุดยอดเลย
หุ่นน่ะหุ่นน่ะมันมีหุ่นน่ะโอมโกดอ่ะนายหุ่นน่ะมึงก็ดูเถอะหุ่นน่ะหุ่นน่ะหุ่นน่ะ
<laughs>
หุ่นน่ะมึงดูเถอะ
โอ้
อันไหน สงสัยอันนั้นอันนั้น
นี่ไผ่หวานนะครับนี่ไผ่หวาน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
ป้าน่ะไม่มีเวลามาทางลูก
อืม
คนเดียวเว้ยแม่มึงก็ไม่เคยทำดอก แม่มึงทำไม่เป็นเด้
<laughs>
ถ้าเผาป้าหนูตาย
อืมนี่ครับเนาะ
เนี่ยมีแต่ฟันออก หนังเม็ดพริกดกชะยะเลยเด้
อืม
เออมาซับ มึงจะไปเมียงหัวมกไหม
ไปแกงสักหน่อยอะปะ
เออเอาไปเอาหน่อนี่เนาะ
เอาไป ครับ
เอาไปยกสองหน่อเนาะ
จ้าไม่เอาไปเยอะหรอก
เออ
เอาไว้มันเกิด
อืม
ช่วย
อืม อืม อืมเออ้
โอ
อืม เอาหน่อนู่น
หน่อเดียวหน่อเดียวจะพอแล้วครับนี่
อืม
<laughs> หน่อใหญ่
นั่นแหละ เอาหน่อนู่นเอาหน่อนู่นเอาหน่อนี่เนาะ หน่อนี้ไม่ดีเลย
หน่อไหนหน่อไหน
นี่เอาหน่อนี้
อันนี้ไม่ไม่ ไม่ใส่ปุ๋ยนะนี่
โอ้ยเคยหรอก
ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะนี่
อืมเคยใส่แล้วอย่าง
ดินมันดีครับดินดีนะครับ
เออ เอา เอาเนี่ยนายอ้วนดูเถอะ
อืม
เอาน่ะเออน่ะ
โอ้
น่ะดูหน่อนายน่ะดู
โอ้อันนี้เก็บไว้ครับเก็บไว้อันนี้
ไว้ เออเนี่ย
เอาไว้งวดต่อไปนะป้าอันนี้
อืมก็เนี่ยกำลังหน่อยละมันเนี่ยเนาะ
อืมปกมันไว้
อืม
แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับนี่ สองหน่อ
อืม
โอ้
ใส่ถัง
เดี๋ยวทำมาให้ป้ากิน
เออ
แซ่บๆอืม
มาดู เนี่ยดูไปแล้วเนี่ยป้าปลูกมะเขือพวงเลยปลูกเต็มนี่น่ะ
โอ้
อืม แต่ในนั้นมามันก็ตะโอนมาป้าทำคอยมัน
อืม
ก็ป้าทำคอยยังบอกเนาะใครหิวก็มาเอา เนี่ยมะขามเทศนี่
นี่มะขามเทศก็มีกิน
เนี่ยมะเขือดูดู
แกบอกแกเก็บไม่ไหว
เหนื่อยกูจริงๆเลยไม่เจ็บแล้วเนี่ย ไม่มีแรง เนี่ย น่ะหน่วยน่ะ
โอ้มะขามเทศครับ
เออเหนื่อยกูเลยค่ะ
ยาวไปถึงนู่นเลย
อืม
เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมพร้อมนี่
อืม
ลงหม่อนลงไหม
เนี่ยจะลงวันที่สิบเก้านี่แหละ
เนี่ย
เออ
โอ้
เนี่ยของนันนันมึงดูของนันนันมึงอ่ะ
โอ้เชอะ
น่ะน่ะน่ะ น่ะ ดูหน่วย
โอ้มะม่วงพันเตี้ยครับ
อืม
นี่ ออกหน่วยแล้ว
น้ำมาหนวนตอนนี้เอาน้ำไปรดเนี่ย
โอ้
ให้เอาน้ำมาลดไว้ให้เนี่ยตะไคร้
ถึงก็ดินเลยครับ
เออ ไม่เคยได้รดน้ำให้น้องหรอกเนี่ย
นะ ดินมันดีครับดินแกดีไม่ฉีด
เป็นนั่นแหละ
สารเคมีเนาะป้าเนาะ
เออไม่เคยมีปุ๋ยก็ไม่เคยได้ใส่
ไม่ไม่
ดูเถอะ
ไม่ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดสารเคมีนะครับเพราะว่าดินดินมันดีอยู่แล้ว
เออนั่นแหละ เนี่ยแล้วโก
ดินมันมีปุ๋ยอยู่แล้วมีแร่ธาตุอยู่แล้วนะครับ
เนี่ยดูรอยแล้วโกสูง
นั่น นี่ นี่ไอไอไออะไรเนี่ยอันนี้ไออะไร
ไอ้ทอง
ไอทองเนี่ย
ถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินถึงทองเป่าไล่ครับ <laughs> นี่เป่าไล่
วันนี้รัก
เป่าไล่
นี้รักตรงนี้มีไหม ไม่มีไหน มีแต่กะเพรา
บรรยากาศนะครับ
มีแต่กะเพราเนี่ยดูตะไคร้ใส่ตลอด
บรรยากาศ
อืม
ไร่ปานิดคือเก่านะครับ
อืม
เหมือนเดิม
คนดูอะไรน่ะ
วันนี้ป้าแกบอกว่าโอ้ยหน่อไม้ออกแบบมันออก
อืม
มันออกแบบ นอกฤดูอะเนาะมันไม่ใช่ฤดูหน่อไม้แต่ว่ามันออกน่ะ
อืมออก ไม่ใช่ ทำไม
ดินมันดีครับดินดินที่นี่
ถ้าถูกน้ำนิดนึงนี่เดี๋ยวก็ฝนตกนี่เดี๋ยวก็ออกเลย
มัน แกเห็นแกดีใจแกก็เลยเออให้มาเอาหน่อไม้สัก หน่อยสองหน่อไปแกง <laughs>
ไปเลยถอนผักชีให้แม่มึง
อืมนี่
เนี่ยเนี่ยดูป่าผักชีมันลกน่ะ
โอ้
<laughs> น่ะดูเถอะน่ะ
นี่ ได้ผักชีพร้อม
ดูผักชี นี่ขนาดเจ็บส่งทุกวันได้ไหนื
อ ม
น่ะดูเถอะน่ะ
น่ะแกเก็บส่งทุกวันนะครับนี่
อืมถั่วก็คือกันเนี่ย
เก็บส่งนะครับเก็บส่งตลาดนะครับ
อืม
ให้พี่นะครับ อันนี้คือ โอ้
มันยาวเลยเนี่ย
มะละกอนะครับ นี่ หอม ปลูกยาวไปถึงนู่นนะครับอันนี้ถั่วถั่วฟักยาวนี่ป้า
เออถั่วฝักยาว
โอ้ ปลอดสารพิษไหม
บอดไม่เคยใส่ปุ๋ยจังหวะเนาะ
ไม่เคยใส่ปุ๋ยไม่เคยฉีด <laughs>
เห็นป่ะใส่ปุ๋ยไหมเนี่ยเนี่ยหมูเทพเขายังวนเขาเขายังมา
อืม กินดิบๆได้
เนี่ยดูผักชี
อืม
เออไปแม่มึง เออถุงแม่มึงให้หมาอยู่ ตรงนี้งามเลย
อืม ถอนผักชีนะครับ
เออ
ที่เห็นโลกๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรเด้ ผักชีครับแกแบบงานแกเยอะแกไม่ค่อยมีเวลาดู
<laughs> อันเดียวน่ะ
เอาไม่ทันครับนี่ดูต้นผักชีใหญ่ๆ
ตัวคนเดียวเนี่ย
เห็นไหม
อืมเนี่ย ให้แม่งไปลวกเอาเอง
เนาะ อืม
น่ะเนาะ
นู่นน่ะผักชีใหญ่ๆ ปลอดสารพิษครับผม
<laughs> ไม่มีปุ๋ยสักทีเลย
อืม
ก็ดูแต่บ้านน่ะมีปุ๋ยเลยห่อยไหม
อืม อืม
ไปแม่มึง
เอาละหลายแล้วป้าเดี๋ยว
ใส่ตู้ไปใส่ใส่ตู้ไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันกินไม่ทัน
เออแม่นเหรองดก็มาเอาเยอะ
อืมพอแล้วพอแล้ว
ไปไม่ต้องบุกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันคุณอะ
ไปเดี๋ยวไปใส่ถุงอืม
โอ้ยอย่างเยอะเลยเด้
อืมไป
อ่ะ
ได้หน่อไม้สองหน่อก่อน
อืม
นั่นแหละมาบ้านป้าน่ะไม่ต้องน่ะหอม
อืม
หอมที่เมื่อเช้าถอนไป
อืม
ส่งเขาเมื่อเช้าสามกิโล้
โอ มะละกอ
เออถั่วด้วยนาย
มะละกอ
มาป้าจะถอย
โอ้ยไม่เอาดอก
ถั่วเอาไหม
ยังไม่เอา
นะ ถั่ว
ได้ดอกไม้สองหน่อก็โอเคแล้วนี่
อืมเนาะ หอม
อืม
อันนี้แคแคนานั่นน่ะนาย
ฮะ
แคนานะเนี่ย
มันเป็นยังไงป้า
มันมีงอกแต่เฉพาะตะนาเนี่ยเป็นดอกขาวกู้เลยเด้
เอา มันกินได้ไหม
ได้ดอกมัน
แคนาเนี่ย
เออเขาเรียกแค
เขาเขาไปทำอะไรกินป้า
เขา ก็ลวกกินต้มกินเองนี่แหละ น่ะแล้วก็ซุกไง
โอ้
เอาไหม
ไม่เอา
อืม
ครับ นี่มีทุกอย่างครับยอ
มะเขือพวงเนี่ยขายดีดีได้นายเนี่ย
อืมมะเขือพวงก็มี
เออ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ยกเว้นแต่ขี้ข้าน
ยกเว้นสีข้าน
ยกเว้นขี้ข้าน
แม่นแล้วสีข้านนี่ไม่ได้อะไรนะ เนี่ยดูดอกมะนาวเนี่ยกำลังเป็นหน่วยนายเลย
โอ
น่ะน่ะ
้
กำลังเป็นหน่วย
นี่มีดอกครับมีดอก
อันนี้ว่าอันนี้น้ำดอกไม้ เนี่ยน้ำดอกไม้นี่
ดอกมัน เดี๋ยวไปละ
น้ำดอกไม้
ดอกนี่น้ำดอกไม้
เออ ปลูกสองปีน่ะเป็นหน่วยเลยได้นายเนี่ย
เขาไปกินซุปน้ำปลาเนาะน้ำดอกไม้อืม
เออก็ไว้กินสุกแล้ว นี่ว่าเนี่ย ไปเดินอ้อมบ่อไหม
อืม
อันนี้ก็ยานะเนี่ย
ใครสนใจสั่งได้นะครับ นี่รอมันซุกเนี่ย
อืมมันจะเนี่ย
สั่งไว้ครับเดี๋ยวไปส่งให้
นั่นเนาะแม่นเลย
อืมเดี๋ยวผมไปส่งให้ฮะ แถวระยะ ห้าโลสิบโลเด้อ
อืม เนี่ยมะเขือพวงเนี่ยเด็ดไปวันไอ้
<laughs> ไกลกว่านั้นไม่ได้
เด็ดวันไอ้นั้นไปได้เนี่ย ไปวันไปมันตัดเมื่อที
อืม หุ่น ข้างบ่อครับขอบบ่อ
นี่
นี่มีไผ่
มีมะขามมะขามแนวฟักใหญ่นั่น
มีลวก มีมะขาม
แนวฟักใหญ่
แนวฟักใหญ่แกบอก
อืมสามนิ้วนะอันนี้มะม่วงอันนั้นด้วยเนี่ย
ม่วงอะไรม่วงแก้วเนี่ย ใช่ไหม
น้ำดอกไม้ก็นะ
แม่นไหม
จ้ะ
เอ้ามันทำไมต้นเดียวกัน
เออมันสองต้นแม่นแม่นสองต้น
หน่วยมันไม่เหมือนกันอ่ะ เนี่ย
เอออันนี้อันนี้มะม่วงอันนั้นเห็นไหมนั่น
เออ
อันนี้น้ำดอกไม้นี่
นี่น้ำดอกไม้
อันนั้นมะม่วงมันน่ะ
มันมีสองต้นใน
เออก็นั่นน่ะ
ในกอเดียวครับ
เออ
มีสองต้นในกอเดียวนี่
อันนี้มะยมชีดนี่
อันนี้ลูกแบบนี้นี่
อืม
พอไปอ้าวลูกไม่เหมือนกัน คนละพ่อ
เนี่ย
อันนี้อะไรป้าเนี่ย
ไหน
ต้นอะไร
มะยมชิด
มะยมชิด
มีไอ้นั้นมะกรูด
โอ้มะยมชิด
นี่มะกรูด น่ะมะกรูดก็เต็มแก้วมังกร
มะกรูด อืม
เป็นดอกแล้วแก้วมังกรนี่ก็มะกอกเมียนั้นมาปลูกที่บ้านมันนั่นเนี่ย
โอ้
เออ เนี่ยไอ้นั้นเลย หน่วยมะนาว
โอ้ลม ลมเย็นครับ
เออ
โอ้ลมเย็นดิ
หน่วยมะนาวนายเนี่ย
ต้นไม้
หน่วยมะนาว
ต้นมะกอก
เนี่ยหน่วยมะนาวเอาไปตั้งต้มไหม
โอ้ โอ
หน่วยไม่งามเด้อ
้ ช่วงนี้มันแรงเนาะ
เออมันแรงน่ะ
มันแรงมันแรงช่วงนี้
เออ เพราะว่าดอกเนี่ย
กำลังพัด พัดใบ
มันต้นมะกรูดนี่เพกาดูหน่วยที่น่ะ มันมีคนเก็บ
เอออ๋อไอ้ต้นดินฟ้า
เออลิ้นฟ้า
นี่ต้นลิ้นฟ้า
สลัดฟักโอ้ย เขามาต่อยเอาเองเด้เนี่ย
อืม
นี่มันปลายปีมันไม่มีใคร
ต้นลิ้นฟ้า
เนี่ยเป็นหน่วย ปีที่สามได้ไหนเนี่ยที่ป้าปลูกเนี่ยปีที่สาม
อ๋อนี่ปีที่สามแล้ว
เออปีที่สามเนี่ยกำลังปีที่สามก็เป็นหน่วย
นี่ ปลูกแป๊บเดียวนะป้าเนาะ
เออป้าเนี่ยปลูก ปีที่สามอันบ่อนู้นก็คือกันเด้
อืม
น่ะหลังมด
มีรังมดแดง
<laughs> น่ะดูมันเป็นหน่วยเนี่ย เป็นหน่วยมืด มะม่วง มีใคร สวนใครไม่ได้มีใครมีหรอกเด้
วาย
เนาะ
ครับ หายาก
อืม
แบบนี้
อันโบอันโบนู่นก็เต็มผักหวานอันนู้นผักหวาน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูผักหวานเดี๋ยว งวดหน้าก่อน
เมื่อหน้าก่อนเนาะ
งวดนี้เอา
ไม่ต้องเมียเมีย
กระชั้นชิด
เออมึงเอามึงวางไปลูกใหญ่นี่
งวดนี้มาเอาไอ้
นี่เอาเอาน้ำแบบเอาลูกใหญ่ไป
เอาลูกใหญ่เนาะ
นี่เอาไป
มัน นี่ป้าก็จะจัดลูกใหญ่ให้
เด็ด เอานี่เนาะ
โอ้
เนาะ เอาลูกใหญ่ๆนี่ เด็ดได้ไหมเราสามลูกเลยนาย
ลูกนี้ โอ้ลูกใหญ่
อุ้ยเดี๋ยวมันจะล่ม
จับเดี๋ยว
<laughs> หมดเลย
เอาไงป้า
ปลาที่ขึ้น
มดมดมดป้าจะขึ้นไม่ได้
โอ้ยนกเฮ้ยน่ะ
มดเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาให้
เอาลูกมึงน่ะเอาไป
เอาลูกเดียวพอแล้วมั้งมันใหญ่
เอาแต่มึงจะเอาไปเถอะ
เอาลูกเดียวพอครับมัน
มานี่เอองันกระเด็ดพวกคนนายมึงเอาเนี่ยเอาลูกมัน
เนาะ
เออลูกเขาขวดยาวๆ
เด็ดหัวขวัญสวยๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับให้มา
โอ้ยมึงเห็นเอาถึงมา นะ
นี่
มาเด็ดเออนั่นเออเอาไป
เอ อ
เอาลูกเดียวนี่
เอาลูกเดียวพอครับมันใหญ่ครับ
เอาถ้ามึงจะเอาไปเราลูก
หุ่นเนาะ ยังใหญ่
ถ้าเอาไปก็ได้เด้อลูก
พอพอพอลูกเดียวพอ
อันนี้
มันใหญ่เก็บไว้ให้คนอื่นกินเด้งสวยสวย ว้าว
เนี่ยหน่วยนายเนี่ยหนู
หุ่นเนาะ
นี่น่ะ
ดูซะ ป้าลองเอามือเทียบดู
เอาไปจากลูกที
ป้าลองเอามือเทียบดู เอามือเทียบกับลูกดู
นี่ นี่นะ
หุ่นน่ะ
อืม
หุ่นน่ะดูมือป้ากับลูกมันเถอะโอ้โห
อืม <laughs> เอาไหมเอาจากลูกเอาไหมเอาจากลูกไหม
ลูกยังใหญ่ เออพอแล้วพอแล้ว
นี่
เอาลูกแค่นี้
ถ้าไม่มีก็มาเด้อลูกเด้อ
จ้าเดี๋ยวมาบ่อย โอ้โห
<laughs> นี่พันเดียวกันนี่
ลูกมันใหญ่มากนะครับ
พันเดียวกันนี่
ลูกใหญ่มาก
อันนี้มะม่วงมันดูจ้ะดูหน่วยเป็นพวง
ดูมือเถอะ หุ่นน่ะ
อันเขียวเสวย
โอ้โห ดูมันออกลูกครับดู
<laughs> จ้าทุกปีก็ไม่เห็นอย่างนี้เฮ้ย
โอ้โห มันออกอะไรแบบนี้
จ้า
ดูเถอะนี่
ทุกปีก็ไม่เป็น
โอ้โห โอ้โหมันเหมือน
อืม
<laughs> โอ้โหเหมือนองุ่นเลยเนาะป้าเนาะ
เออ
เหมือนองุ่นเลยมันมะม่วงหรือองุ่นเนี่ย
ปีก็ไม่ ทุกปีไม่ได้อย่างนี้หรอกเลย
โอ้ปีนี้ดกครับปีนี้
เออเนาะ
ปีนี้ดกจริงๆโอ้
น่ะดูน่ะเป็นพวงน่ะ อันนี้มีสี่ห้าต้นแหละเนี่ยต้นนี้แล้วก็อ้อมไปนู่น
อืม
ป้าน่ะหน่อยน้อยป้ายัง
มะม่วงครับ
ป้าจะไม่อยากให้
รอมันสุกนะครับเด็กมะม่วงพันธุ์บิ๊กบิ๊กไซส์
อืมแต่ของสวนเนี่ย
นะครับ ในไร่มีทุกอย่าง
อืม
ใครสนใจนะครับสั่งป้าได้นะครับเข้ามาเลยครับห้วยล่างจานนะครับ
อืม อืม
ไม่งั้นก็คอมเมนต์คอมเมนต์ไว้นะครับ
เดี๋ยวเดือนหน้านี่ก็มีน้อยหนาพร้อม
นั่น มีมีทุกอย่างนะครับ ผลไม้นะครับ สากกระเบือยังเรือรบนะครับ
อืม
สนใจสนใจติดต่อมาได้ครับผักปลอดสารพิษ
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจากไร่ปานิดเด้อครับสนใจคอมเมนต์เข้ามาครับเดี๋ยวติดต่อมาทาง
อืม นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ
YouTube ก็ได้นะครับ ทางช่องชาชาแนลนะครับ
อืม
วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับผม
อืม นั่นน่ะ
ขอบคุณจ้า
<laughs>